สวัสดีค่ะ ทุกทุกท่านนะคะ <laughs> จากที่ว่านะคะ จากที่ว่าเฮาสิมาเบิ่งแค่รถดั้มนะคะ ตอนนี้เฮามาฮอดนาโพธิ์นะคะ ลวงมาฮอดนาโพธิ์เสยนะคะ <laughs> อันนี้คลิปนี้จะไปลงวันที่ยี่สิบหกนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวเอาไปลงวันที่ยี่สิบหกนะคะเนาะ คลิปรถดั้มลงไปแล้วนะคะ ตอนนี้มาหาบักม่วงค่ะ ก่อนจะกลับบ้านนะคะ นี่ เอาม่วงสุก อันนี้คือบักม่วงอิหยังบุ
เอา
เอาใส่
เปิดจุดละ
ถุง เอาแป๊บหนึ่ง เอาถุงหน่อยโพด
เอาใส่ถุงแกงกันเลยตัว
นะคะ มาลักบักม่วงอีกแล้ว บักม่วงยาสาวนะ
เอา
บักแตง แตงข้าง โอ้ย แดดส่อง จุดมุ่งหมายเฮาคือเฮาสิไปเอาข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดย่าจอย มาฮอดหม้องเบิ่งรถดั้ม ย่าจอยว่าข้าวโพดสุก อ่า ข้าวโพดพอกินแล้วนะคะ แม่ แม่เลาก็เลยบอกว่าสิให้ส่งไปบ่ เลาว่าหรือลวงมาเอา <laughs> สรุปแล้วก็เลยลวงมาเอานะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปหาอย่างอื่นนะคะ อันนี้เป็นสวนหญ้าค่ะ สวนหญ้าสาว สวนหญ้านางนะคะ บักม่วงหลายแรงนะคะ มีทุก เอ่อ ทุกๆสายพันธุ์เลย เขียวเสวย มีทั้ง โอ้ย น้ำปักหนู มีทั้งเขียวเสวย มีทั้งฟ้าลั่น มีทั้งน้ำดอกไม้นะคะ โอ้ บ่ได้ใส่ไม้กันสั่นเด้อค่ะเด้อ หนูถือโทรศัพท์เอา นี่ สิพามาเบิ่ง มีฮอดสามฤดู อันนี้บักม่วงน้ำดอกไม้นะคะ ตัวนั้นน่าจะเป็นสามฤดู นี่บักถั่วดินนะคะ มีบักแตงโม บักแตงจริง <laughs> บ่ได้ตั้งท่าสิมาพอหน่อยเด้อนี่ ลวงมาฮอดนาโพธิ์เสยเลย <laughs> บ่ได้เอาฮอดเสื้อผ้ามาบ่ซ้ำ มีงานด่วนมื้ออื่นซ้ำอันนี้บักม่วงเขียวเสวย อันมันแก่ๆ <laughs>
เอาบักแก่บ่ เออ
ผัว
เก็บเอาได้หลายมันล้นหลายมันมัน แมงมันเจาะมัน
หลายเราก็สิบ่มีเวลากิน เอ้า อีกหน่วยหนึ่งมันกำลังสิสุก ไปไสก็ไปเก็บข้าวโพด ตอนนี้เราก็มาฮอดสวนข้าวโพดนะคะ <laughs> นี่คือจุดมุ่งหมายที่เฮ็ดให้เราต้องล่วงมานาโพธิ์นะคะ คือ ข้าวโพดนะคะ ยายจอยบอกว่า อันข้าวโพดมันพอกินแล้วส่ง ส่งเซเว่นไปให้อีป๊อบแหน่ว่าซั่น <laughs> ส่งเคอรี่นะคะ แต่ว่าย่าเว้าผิดนะคะ ส่งเซเว่นไปให้แหน่ว่าซั่น ก็เลยได้ล่วงมาเบิ่งมาเก็บข้าวโพดนะคะ แต่ว่าตอนนี้เจ้าของสวนไม่อยู่ จักย่าไปไส บ่รู้เด้บัดนี้ว่าสิเก็บฝักใดนะคะ เก็บเบิดสวนโลดเดะนี่ มาไกลเนาะ เอาไปเบิดสวนโลดเป็นหยังล่ะ <laughs> นะคะ สวนข้าวโพด บ่ได้ตั้งท่าสิมาเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปมาล่วงมาฮอดนาโพธิ์เฉยเลย สวนข้าวโพด ข้าวโพดหยังก่อตาซูเปอร์บ่ เขาเอิ้นข้าวโพดซูเปอร์นะคะ หรือว่าข้าวโพด อันเหลืองนะคะ เนี่ย เนี่ยมันต้องหวานแน่ๆเลยบ่ต้องบ่ต้องต้มโดนนะคะ ลวกแล้วก็ขึ้นมากินโลด ยึงบัดนี้ สวนข้าวโพดนะคะ จากที่ถ่ายจักคลิปจักคลิปก็บ่ได้กินนะคะ คลิปนี้ล่ะสิได้กิน <laughs> รอเจ้าของสวนก่อนนะคะ รอย่าจอยก่อน ค่ำแล้วค่ะ ตอนนี้ค่ำแล้ว เราก็สิกลับโพธิ์ศรีนะคะ เก็บข้าวโพดแล้วก็สิพากันกลับบ้านนะคะ เพราะว่ามื้ออื่นเรามีงานด่วนนะคะ เรามีงานด่วนเข้านะคะ เราหมานนะคะ หมานงานด่วนพรุ่งนี้ เราก็สิไปจ้าว อยู่แถวใดท่าตูมนะคะเราก็จะเป็นมีงานวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะคะ แล้วก็จะไปว่างยี่สิบเก้า สามสิบ ถึงจะไล่ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาถึงวันที่ยี่สิบพฤษภา <laughs> งานหลายกว่าค่ะพี่น้อง ส่งคักแท้เด้ แต่ว่า มีมื้อละ คาบสองคาบแหน่แล้ว แล้วแต่นะคะ <coughs> โอ้ย ไอค่ะ ไอมาก บ่แม่นไอโควิดนะคะ ไอเป็นโควิดเซาแล้วนะคะ แต่ว่ายังเหลือ แบบว่ามันไอ ไอบ่เซาจักเทื่อนะคะ <laughs> กะซ้ำถ่าแบตก็สิเบิดนะคะ ตอนนี้แบตสิเบิด เนี่ย <coughs> ตามาเก็บรถนี่มัน มันสิหักเบิดนี่นี่มาเก็บรถมา ฮะ อิหยังเกาะ ไปติล่ะมาเก็บรถย่าว่าดอกมา <laughs> มาเก็บรถ เอาไม้กันสั่นมาอยู่แต่ว่าบ่ได้ถือไม้กันสั่น ขออนุญาตเก็บนะคะ เก็บจักฝักหนึ่งก่อน ย่าบ่ว่าดอกเก็บไปโลดแล้วว่า <laughs> บอกเองเออเอง นี่ สิไปย้านหยังเย็นนี่ ก็ยังว่าลูกไผ่ย่าเนาะ ลูกไผ่ผู้ใหญ่บ้านนี่ <laughs> ตาไม่มีผู้ใดว่าดอกลูกไผ่ผู้ใหญ่บ้านเลยนี่ <laughs> ลูกไผ่ผู้ใหญ่บ้านนะคะ บ่มีผู้ใดด่าดอก เก็บโลดอะ มานี่จะเก็บให้ดู หักเลยนี่อู้มีมดด้วยนะ มันมีมดนะ ถ่ายจากของดีกว่า <laughs> ถ่ายยาจอยเก็บให้ดีกว่านะคะมันมันมีมดนำนะคะ เพราะว่าเฮาบ่ได้พร้อมเลยนะคะมื้อนี้เฮามาแบบ ชุดเราก็ไม่พร้อมนะคะ เรามาแบบ มาถึงแค่ชุมพลแต่ ก็มาถึงนาโพจนได้นะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะถ่ายยาจอยมาก่อนนี่นะคะยามาแล้ว ฟันเลย <laughs>
หาดีๆนะที่เขียดนี่หาก็ได้
หากินหากินวะ
หาที่เขียดนี่หาก็ได้
หากินหากินหากินหาจะหาอย่างไรนะ
หากินย่านี้หาก็ได้ ไปกินแต่ทำสะดอกมาพ่อมันมันมาสมเสียสะดอก
ข้าวโพด ซุปเปอร์
มันหวาน
นี่นะคะ
ก็ไปหัวก็ไปร้อนแดงมันเท่านี้ละ
หักออกมา มันเป็นข้าวโพดเหลืองหมดเลยเลยมันเนาะ
โคตรเสียงอันนี้โคตรเสียง
ตอนนี้ก็มืดแล้ว ยาเป็นคนฟันให้ นี่นะคะ ข้าวโพด เอาไปปิ้งนะ
คือฝักหน่อย
ก็เปล่า
เอาก็มีฝักใหญ่ฝักน้อยตั่ว
โอ้ยมันขอบงานอยู่ตัวตา
อันนี้ฝักใหญ่มันก็เสีย
เราขอบงานอยู่ทางคนไปไร
หาจริงเลยใช่ไหม
ที่ไหนบ้างก็ตั้งใจที่หนังที่ไหน
ไปหางาม
ยาตัดต้นมันเลยนะคะ